ปวดร้าวลงขาเวลาเดินดีขึ้นได้แค่ทำตาม 3 ข้อนี้ สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับหมอซันครับเป็นวิสัญญีแพทย์และหมอฝังเข็มครับคลิปนี้ครับหมอจะแนะนำปวดร้าวลงขาเวลาเดินนะคุณจะดีขึ้นได้ครับแค่คุณรู้ 3 ข้อนี้ เหตุผลนะครับเพราะหลายๆคนครับไม่เข้าใจครับว่าอาการปวดร้าวลงขาเวลาเดินคุณเกิดจากอะไรทำให้คุณไม่หายทำให้คุณรักษาไม่หายหากคุณเป็นคนหนึ่งครับที่มีอาการปวดร้าวลงขาเวลาเดินหรือปวดร้าวลงขาตลอดเวลามีการปวดหลังร้าวลงขาก่อนอื่นครับคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณเป็นโรคอะไรครับวันนี้ครับหลังจากที่คุณฟังคลิปนี้จนจบคุณจะเข้าใจว่าวิธีการรักษาคนที่เป็นเรื่องปวดหลังร้าวลงขามันเกิดจากอะไรแล้วการรักษาคือทำแบบไหนโอเคนะครับเพื่อเป็นการที่คุณค่าที่ดีครับสมัยให้ช่อง YouTube คุณสามารถกด Subscribe ที่หมอซันหมอฝังเข็มสำหรับทาง Facebook คุณสามารถกดติดตามที่ดร.ซันหรือหมอซันนะครับโอเคและฝากกดแชร์แบ่งปันให้คนอื่นด้วยกันนะครับก่อนอื่นครับคุณต้องเข้าใจก่อนนะว่าอาการปวดหลังร้าวลงขาเกิดจากอะไรขอเน้นนะครับว่าข้อที่1ครับคุณต้องรู้ก่อนว่าปวดหลังร้าวลงขาของคุณเกิดจากอะไร เขียนไหมเขียนไหมข้อที่1คือเกิดจากอะไรครับโดยส่วนใหญ่ครับอาการปวดหลังร้าวลงขาของคุณมักจะเกิดจากภาวะกระดูกเส้นประสาทครับ นี่ฮะ ดูภาพปะบางคนครับมีปวดหลังแต่ไม่ร้าวลงขา มีปวดหลังแล้วร้าวมาช่วงเอวอันนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้คุณอาจจะเป็นภาวะกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังก็ได้ นึกภาพว่ามีจุดกดเจ็บชัดเจนมีการร้าวชัดเจนก็ได้แต่ถ้ามาเป็นปวดหลังแล้วคุณวิ่งลงขาเลยอันนี้ครับมีโอกาสเสี่ยงมากนะครับที่คุณจะมีภาวะเรื่องของกระดูกเส้นประสาท นึกภาพปะนึกภาพปะซึ่งโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นนั้นแล้วแต่ว่าอะไรทับเส้นอาจจะเป็นหมอนรองกระดูกส่วนทับเส้นประสาทที่หลังอาจจะเป็นกระดูกสันหลังเสื่อมอาจจะเป็นกระดูกสันหลังเคลื่อนนะครับหรืออาจจะเป็นภาวะหมอนรองกระดูกปลิ้นทับเส้นประสาทอะไรก็ได้ งั้นคุณต้องรู้ก่อนครับว่าคุณเป็นจากอะไร นึกภาพปะพอคุณรู้แล้วครับว่าคุณร้าวลงขาโดยส่วนใหญ่มักเกิดจากกระดูกเส้นประสาทใช่ไหมนะไม่ได้เกิดจากปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังนะเคลียร์ก่อนนะครับข้อที่2วิธีการที่คุณเช็คไอ้คุณรักษาคืออะไรบ้างมันก็มีอยู่3แบบครับง่ายที่สุดครับอันที่1ครับคุณก็กินยาฮะ <laughs> ง่ายสุดเลยครับกินเส้นคุณก็กินยาครับกินยาหลักการกินยาคือให้ครบให้ถูกให้ถึง แค่นั้นเลยฮะให้ครบคุณกินยาแก้ปวดทุกอย่างให้มันครบแก้การปวดเส้นประสาทของคุณด้วยแก้การคลายกล้ามเนื้อของคุณด้วยแก้การตึงของคุณด้วยแก้การปวดร้าวของคุณด้วย ให้ถูกก็ดูว่ามีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่าเหมาะสมกับการกินยาโรคตัวนี้หรือเปล่าให้ถึงคืออะไรคือก็ปรับยาให้อาการปวดมันจนถึงแต่ไม่ได้ปรับยาทุกตัวนะเพราะปรับยาทุกตัวแล้วอาการปวดอาจจะไม่ได้ดีขึ้นแต่คุณอาจจะได้รับผลข้างเคียงมากขึ้นแทนมันแต่ละคนจะมีระดับดีกรีในความปวดไม่เหมือนกันคุณต้องเช็คก่อนว่าคุณเป็นแบบไหน นึกภาพปะนึกภาพปะอันที่2ครับที่แก้ได้คืออย่างที่ผมบอกครับตั้งแต่ผมเป็นวิสัญญีแพทย์แล้ว มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการกินยาแก้ปวดเรื่องทับเส้นอันที่2ที่ผมมีความรู้คือเรื่องการฝังเข็มครับการฝังเข็มครับจากที่ประสบการณ์รักษามา WHO ครับองค์การอนามัยโลกครับรับรองครับว่าการฝังเข็มช่วยลดอาการปวดของเส้นประสาทได้ มันอาจจะไม่ได้แก้ปัญหาเรื่องของทับเส้นของคุณโครงสร้างของคุณแต่ถ้าคุณเป็นลักษณะของหมอนรองกระดูกปิ้นหรือหมอนรองกระดูกเสื่อมมันอาจจะช่วยลดอาการปวดได้เพราะอะไรครับเพราะว่ามันไปลดสารเคมีที่เกิดกระบวนการอักเสบเกิดขึ้นเพราะว่าอะไรครับเพราะมันไปกระตุ้นสารเคมีที่เพิ่ม อะไรนะเพิ่มทำให้คุณมีอาการหายปวดมากขึ้นนะครับและก็แก้เข้าไปถึงข้างใน อารมณ์เหมือนคุณกินยาแก้ปวดเส้นประสาทแต่คุณไม่ได้กินยา นึกภาพปะซึ่งการฝังเข็มก็เลยมาช่วย วิธีที่3ครับคุณจะทำกายภาพครับแต่ถ้า2วิธีแรกคุณยังเคลียร์ไม่ชัดนะ2วิธีแรกคุณยังเคลียร์ไม่ชัดครับอาการปวดบางทีการทำกายภาพอาจจะไม่ได้ช่วยคุณ การทำกายภาพอาจจะทำให้คุณปวดมากขึ้นเชื่อไหมครับว่าคนไข้หลายคนหมอซันบอกว่าทำกายภาพไปนะทำไมไปทำแล้วมันปวดกว่าเดิมทำไปทำแล้วปวดมากขึ้นเพราะคุณไม่เข้าใจหลักการทำกายภาพครับ เพราะฉะนั้นหลักการทำกายภาพยังไงฮะ อย่างแรกที่คุณเข้าใจก่อนว่ากายภาพมันจะมี2แบบอันที่แบบที่1คือเพื่อ อะไรครับเพื่อผ่อนคลายครับอันที่2คือเพื่อเพิ่มความแข็งแรงครับ สำหรับหมอซันในแง่ของการทำกายภาพคือการทำเพื่อเพิ่มความแข็งแรงมันจะทำให้คุณไม่ต้องกินยาก็ได้ไม่ต้องคุณต้องมาฝังเข็มก็ได้ในอนาคตนึกภาพวะ แต่ช็อตแรกมันจะมีกระบวนการอักเสบอยู่ การทำกายภาพอาจจะไม่ได้ลดกระบวนการอักเสบในเรื่องการเพิ่มความแข็งแรง คุณอาจต้องกินยาให้หายปวดก่อนอาจจะฝังเข็มให้หายปวดก่อน แล้วคุณทำกายภาพเพื่อเสริมสร้างกล้ามเนื้อ นึกภาพวะคือออกกำลังกายบริเวณของ back หรือหน้าท้องนะหน้าท้องหรือหลังให้แข็งแรงมากขึ้นมันจะได้ช่วยพยุงที่มันกดทับเส้นประสาทนั่นเอง นึกภาพปะ ดังกล่าวนี้ไม่ได้รวมถึงเรื่องการทำอัลตราซาวด์เรื่องของการทำนวดไม่ได้เรื่องการ shock wave อะไรพวกนั้นนะครับเพราะจริงๆตอนนั้นคือมันเป็นการเพื่อการลดอาการผ่อนคลาย เคลียร์ตรงนี้ก่อนโอเคไหมโอเคไหมนะครับ งั้นข้อที่1ครับคืออะไรครับคุณต้องรู้ก่อนว่าคุณเป็นกระดูกเส้นจริงหรือเปล่าปวดหลังลงขานะอันนี้2วิธีการรักษาก็มี3ข้อแค่นั้นนะครับคือ การกินยาฝังเข็มแล้วก็กายภาพที่ช่วยได้อื่นๆอาจจะได้ครับแต่ว่ามันเป็นลักษณะของ rare case ครับเวลาคุณปวดมากเช่น ฉีดสเตียรอยด์เช่น อะไรที่ไปยุ่งกับข้างในอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับและข้อที่3ครับ สิ่งที่สำคัญมากๆคุณต้องลดความเสี่ยงครับ หลายๆเคสที่หมอซันเจอครับในตอนแรกครับเวลาคุณอาการเริ่มดีขึ้นหมอซันปรับยาดีขึ้นปรับอย่างนี้คุณกลับไปเดินกลับไปยกของหนักไปเบี้ยวบิดตัวคำถามครับ ในช่วงแรกมันเกิดกระบวนการอักเสบใช่ไหมฮะคุณไปทำแบบนั้นกระบวนการอักเสบมันจะเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้นแล้วก็เพิ่มขึ้นครับแล้วคุณก็จะเข้าสู่ความปวดอีกรอบหนึ่งแล้วคุณก็เกิดวงจรอุบาทปวดปวดปวดเครียดเครียดเครียดนอนไม่หลับนอนไม่หลับปวดเครียดนอนไม่หลับแล้วคุณก็จะหาทางออกไม่ได้ นึกภาพปะ เพราะฉะนั้นในช่วงแรกของการที่คุณมีปัญหาเรื่องการปวดหลังร้าวลงขา แนะนำเลยครับว่าลดความเสี่ยงคืออาจจะต้องพักก่อน เมื่อไหร่ที่คุณเคลียร์ความปวดได้แล้ว ให้เริ่มทำกายภาพ พอกายภาพแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วทีนี้แหละฮะคุณอยากจะไปเพิ่มความเสี่ยงก็แล้วแต่คุณเลยเพียงแต่ว่าอย่าเพิ่มมากเกินไปนึกภาพว่าเพราะถ้าสมมติคุณยังยกของหนักเยอะบางทีมันไม่หายหรอกครับ คำว่าลดความเสี่ยงในที่นี้ของมันคืออาจจะต้องพักในช่วงแรกแล้วตอนหลังอาจจะกลับไปทำงานหนักๆแบบนั้นไม่ได้อีกแล้ว เพื่อไม่ให้เกิดวงจรอุบัติวกกลับมาแล้วทำให้คุณอาการปวดเป็นมากขึ้นและทำให้คุณไม่หาย เคลียร์ไม่เคลียร์ เพราะฉะนั้นวันนี้วิธีที่หมอซันจะมาบอกว่าปวดหลังร้าวลงขาดีได้ใน3วิธีก็ดู3วิธีอันที่1ครับคุณต้อง confirm ก่อนครับว่าปวดหลังร้าวขาคุณเกิดจากกระดูกเส้นไม่ใช่เรื่องของกล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังพอได้กล้ามเนื้ออักเสบเรื้อรังสิ่งที่เมื่อกี้หมอซันพูดมามันอาจจะไม่ใช่เป็นการรักษา เคลียร์เนาะนะเคลียร์เนาะอันที่2ครับคุณต้องรักษาใน3วิธีมีอะไรบ้างก็คือมีกินยาให้ครบให้ถูกให้ถึง กินฝังเข็มนะแล้วก็ทำกายภาพร่วมด้วยเนาะแต่ก็อย่างที่เมื่อกี้บอกกายภาพอาจจะต้องมาทีหลัง ช่วงแรกจะต้องทำกันก่อน อย่างที่บอกครับกายภาพในวงเล็บของหมอซันคือเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อแต่ถ้าคุณจะทำอย่างอื่นอันนี้ไม่ว่ากัน นะเคลียร์เนาะเคลียร์เนาะอันที่3ครับอันที่3ครับคือคุณต้องลดความเสี่ยงครับ ลองคิดดูสิครับว่าวันนี้อะไรเป็นความเสี่ยงให้คุณมีปัญหาเรื่องการปวดหลังร้าวลงขา หลายคนที่หมอซันเจอเอวบิด เอวด้านโป๊ะอย่างเงี้ยเนาะบางคนผิดท่านะบางคนอุ้มหลานบางคนยกกระถางต้นไม้หรือคนไข้ที่หลายคนที่หมอซันเจอนักธุรกิจจะนั่งหน้าคอมเดินทางบ่อยๆขับรถนานๆแบบนี้เป็นต้น ก็ต้องลดความเสี่ยงครับ เคลียร์ไหมฮะใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากๆไหมหน่อยใครชอบคลิปพิมพ์ว่าดีมากๆแล้วฝากกดหัวใจมารัวๆก็ขอกดหัวเราะมาแรงๆจะทำไมนะก็โอเคเพื่อเป็นการให้คุณครับดีครับสำหรับใครที่ช่องของ YouTube คุณสามารถกดติดตามได้ที่ดร.หมอซันหมอฝังเข็มครับสำหรับใครของ Facebook คุณสามารถกดติดตามที่ดร.ซันหรือหมอซัน นะครับและฝากกดแชร์แบ่งปันคลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์ให้คนอื่นด้วยจะได้เข้าใจวิธีการรักษาที่ถูกต้องเดี๋ยวท้ายคลิปครับผมจะมีวิธี5เคล็ดลับนะแก้ปัญหากระดูกเส้นนะสำหรับ 90% นี่อาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะคุณจะมาเข้าใจเลยว่ามันกระดูกเส้นมันเป็นจากอะไรรักษายังไงบ้างวิธีการทำมันทำอะไรบ้างครับการกินยาที่หมอซันบอกทำยังไงการฝังเข็มที่หมอซันบอกเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองไปดูท้ายคลิปวันนี้ละกันเนาะนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ไม่อยากผ่ามาหาหมอซันครับสวัสดีครับ